อันนี้คือ
องค์หญิงเตือนตาเตือนใจค่ะ
องค์หญิงเตือนตาเตือนใจเต็มฟอร์มนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือใบนิ่งแล้วค่ะคือใบล่าสุดแล้ว
หูยแบบ
อันนี้เหมือนใบเขาใสๆเลย
ใบใสมากนะคะขออนุญาตแตะนิดนึง
ใช่ ได้ ค่ะ ใบใสๆเลยค่ะ
นี่นะหูสวยมากทุกคน
ใช่
ขออนุญาตแตะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ที่สวนเจ้าเพียงหนึ่งค่ะ <laughs> อยู่
บ้าน
บ้านหมุนเยิงตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ
อ๋อเบอร์โทร 0902786674 ค่ะ
วันนี้เรามี Product
ค่ะ
อะไรมานำเสนอบ้างคะ
เอา ต้องให้พอ
วัน นี้มีข้าวอินทรีย์ครับ คือข้าวอินทรีย์นี่จะ ทางเรานี่จะทำอินทรีย์โดย100%
ค่ะ
คือจะไม่ใช้เคมีเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนช่วงตอนเราเตรียมเนี่ยพอเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะไถกลบตอฟางเลย ไถกลบเสร็จพอ ก่อนที่เราจะหว่านถ้าเรา รู้ว่าปุ๋ยมันจะไม่พอเราก็ต้องซื้อปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมาใส่
แล้วก็อะไรนะพ่อปลูกปอเทืองกับ
ครับ ครับพอปลูกพอเทืองปลูกถั่วพาด้วย
ถั่วพา ใช่ค่ะเพื่อเป็นปุ๋ย
เพราะปีที่แล้ว เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราปลูกพอเทืองกับถั่วพลาถ้าเราจะใส่เรากลัวมันล้ม
ค่ะ
คือเราต้องประคองดูลักษณะต้นถ้ามันสวยมาก
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลย
อ๋อ
ครับ กลัวคือเราประคองไม่ให้มันล้ม เราดูลักษณะว่าถ้ามันสวยมากมันจะล้มข้าว
อ๋อค่ะ แล้วมีคืออันนี้เป็นข้าวที่แบบเป็นทางเราผลิตหมดเลย
ครับอันนี้ผลิตเองหมดเลย
ใช่ค่ะ ทุกอย่าง
อ๋อ
เป็นข้าวอินทรีย์ลุงสอนสุรินทร์คือแล้วอันนี้เราจะส่งส่วนมากก็ส่งเข้ากรุงเทพ
เลยค่ะ
ค่ะ
เยอะมากเลยเขาจะสั่ง
โอ้นี่คือ
เพราะเราส่งมาตลอดส่งมา
อย่างแบบนี้ลุงสอนมี ลุงสอนใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
คุณลุงสอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีอย่างตัวเนี้ยนี่กี่กิโลคะ
อันนี้5 กิโลครับอันนี้ 1กิโล
5 กิโลนี่ราคาเท่าไหร่คะ
5 กิโลนี่170
170 บาทอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ที่เราแพ็คแล้วถ้าเราไม่แพ็คเราจะอีกราคาหนึ่ง
แล้วก็
ราคาลง
อ๋ออีกราคาหนึ่ง
ครับขายในหมู่บ้านนี่อีกราคาหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ถ้าเราแพ็คนี่เราอีกราคาหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมีอันนี้คือ1 กิโล
ใช่ค่ะ 1 กิโลนี่เป็นข้าวใหม่ค่ะ
ครับ
ข้าวใหม่
ใช่ค่ะคือเพิ่งเกี่ยวล่าสุดเนี่ยค่ะ
อันนี้คือราคา35 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อ
ครับ
1 กิโลค่ะ
นี่ 1 กิโลนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอินทรีย์100%
ครับ
100%เลยค่ะแล้วก็จะ
โอ้
เราจะทำ
มีข้าวกล้องด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างข้าวกล้องนี่ขายยังไงคะ
อันนี้ข้าวกล้อง อันนี้ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับ
อ๋อก็คือ5 กิโล170 บาท
ครับ
แล้วเนี่ยนี่คือข้าวกล้องนะคะทุกคน
อืม
ดูแบบว่าเม็ดข้าวสวยมาก
ข้าวกล้องนี้เขาจะไม่ขัดไงเขาจะเทาะเปลือกออกเฉยๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราสีลงสีเล็กเราจะขัดนิดเดียว
ค่ะ
มันจะไม่ขาว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆก็คือได้เรียกว่ามีประโยชน์มากกว่า
ใช่ค่ะมันมีประโยชน์มากกว่า
ครับ
เออมีประโยชน์มากกว่านะสำหรับใครที่แบบว่าชอบทานอย่างนี้เนาะทานแบบ
ครับ
ใช่ค่ะ
พวกอาหารสุขภาพ
ค่ะ
แนะนำเป็นข้าวกล้องนะคะนี่ก็จะบอกว่าอุ้ยน่าสนใจมากจะมีขายตลอดไหมคะหรือว่า
มีตลอด
มีค่ะมี
มีตลอด
มีตลอดทั้งปีเลย
ตลอดเลย
อ๋อมีตลอดทั้งปี
ส่วนมากตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็คือปกตินี่คือทำข้าวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ปลูกข้าวอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นี่ก็คือตอนนี้มีทำเพิ่มมาก็คือสวน
ส่วนบอนสีค่ะ
สวนบอนสีครับ
ค่ะแล้วก็จริงๆเห็นบอกว่าที่นี่เพาะเองด้วย
ใช่ค่ะเพาะเองด้วย
มีเพาะเองด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้พาไปชมไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นที่เพาะเองก็ฝั่งนี้เลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คือ
อันนี้คือไม้เพาะเมล็ดค่ะเป็น
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะเรียกบอนใบกาบคือมันนี้เขามาจากฝักเดียวกันแต่เขาก็จะมีกาบมันจะมีหลากหลายอะค่ะมีทั้งใบกลมใบยาว <laughs> อันนี้ก็เหมือนจะไม่รู้น่าจะติดด่างเพราะว่าเขาก็มีเชื้อด่างอยู่ค่ะพ่อแม่เขาค่ะ
มันไม่เหมือนกัน
ที่ติดอันนี้ก็คือแบบชื่อพ่อแม่เขา
ติดชื่อพ่อแม่ไว้
อันนี้ก็คือแม่แดงแตงโมค่ะ
คือเราติดไว้
ครับ
ประดับดาวแล้วก็ลูกไม้อันนี้คือชื่อพ่อ
มาจาก
ก็คือถ้าแบบว่ามีก็คือชื่อว่าต้นนี้มาจากอะไร
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเอาไปตั้งได้อืมนะคะนี่ก็เป็นเพาะเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณกี่เดือนนะคะตัวนี้ได้ประมาณถึงเดือนยังคะ
เออ ตัวนี้ถึงแล้วค่ะ
ประมาณเดือนใช่ไหมคะ
เดือนสอง น่าจะ2 เดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่
ค่ะ
เริ่มเพาะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
ตอนนี้กำลังเพาะอยู่กำลังขึ้นเลย
อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นไม้เมล็ดค่ะ
อานะคะตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่เป็นไม้
ไม้เมล็ดค่ะ
เมล็ดไม้เมล็ดคือยังไง
ใช่ค่ะ
เพาะ
เออคือไม้เมล็ดคือเขาเพาะมาจากเมล็ดอะค่ะแล้วเขาก็มีหนึ่งเดียว <laughs> เขายังไม่มีการทำผ่าทำจำนวนนะคะใช่ค่ะ
อ๋อก็คือไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะไม่เหมือนใคร
อืม
อันฝั่งนั้นก็ จะเป็นกำลังเพาะอยู่ค่ะ
เดี๋ยวอยากรู้วิธีขั้นตอนอธิบายขั้นตอนให้ฟังได้ไหม
ถามได้ไหม
เออถ้า
จ้ะ
เพาะก็คือใช้แค่ดินพิสมอสอย่างเดียวเลยค่ะใช้ดิน peat moss ไปก่อนใช่ไหมคะแล้วก็รดน้ำในกระถางให้ชุ่มค่ะ ให้ชุ่มเสร็จแล้วเราค่อยโรยเมล็ดบอนสีแล้วค่อยแบบใช้ฟอกกี้ฉีด ฉีดนิดหน่อยอะค่ะให้พอชุ่มชุ่มชุ่มเมล็ดแล้วก็อบไว้ได้เลยค่ะไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรอีกเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่คือเราก็
ใช่
คือพอเขาโตก็แยกมาใส่เมื่อกี้
ใช่ค่ะแยกใส่ ใน
ในกระถาง
แค่ปกติทางสวนแค่เดือนกว่าก็คือแยกลงกระถางได้แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะโต
<laughs>
ที่งอกมาอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้กี่วันแล้ว
ถ้าประมาณนู้นก็ประมาณเดือนกว่าค่ะ
ค่ะ
นั่นอัน
ที่อยู่ในกระถางนั่นค่ะ
ที่เราเขียนไว้กี่วันแล้ว
อันนี้ตั้งแต่26ธันวา
26 ธันวาโอ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เดือนอะไรเนี่ย
้
<laughs> บางเนี่ยบางที่จริงอันนี้ก็แยกได้แล้วนะคะถ้าคือยิ่ง
อ๋อต้นไซส์ขนาดนี้ก็แยกได้แล้ว
ใช่ค่ะยิ่งเราแยกเร็วเขาก็ยิ่งจะโตไวค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่แยกก็จะอยู่ตรงนี้นาน
มันก็
ค่ะอ๋อถ้าไม่แยกเขาก็จะอยู่อย่างนี้นาน
มา คือเขาถ้าเขาอยู่ในใบก้ามปูเขามีสารอาหารครบอะค่ะเขา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นะคะแล้วอย่างแบบนี้คือ
อันนี้องคุลิมานค่ะ
องคุลิมาน
ที่เห็นขาวๆนี่คือแบบ
ค่ะ
<laughs> แป้ง
ไอ้ เพี้ยมันลง
แป้งแป้งแป้ง
กันเพี้ย
แป้งกันเห็บหมาค่ะเอามาใช้โรยได้ <laughs> เพราะเพลี้ยมันลงเยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เพลี้ยลงนะอันนี้ก็เป็นแบบเป็น
ใช่ค่ะ
องคุลิมานอย่างตัวนี้ขายไหมคะ
ใช่ค่ะ องคุ 590ค่ะ
590 บาทนะคะนี่องคุลิมานนะคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นมิ่งมหามงคล
แล้วก็มิ่งมหามงคล
350ค่ะ
ด้านนู้นนะคะมิ่งมหามงคลอันนี้ก็
ใช่ค่ะแต่ใหญ่เดี๋ยว
องคุ
โอ้
องคุลิ
ลิมาน
ใช่ค่ะ
มาน
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นไม้มีชื่อค่ะอันนี้เป็นไทยนิยมค่ะ
นี่คือไทยนิยมอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ไทยนิยม650บาทค่ะ
650แล้วก็มีเป็น
ใช่ค่ะ อันนี้หัวใจมังกร
หัวใจมังกร
1,200 บาทค่ะ
1,200 บาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะบอนกาบเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้แหลมทอง
แหลมทองนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 790ค่ะ
790ต้นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสวยมากเลย
<laughs> มีเยอะมากค่ะ
แล้วก็มีสีขาวๆนี่นะคะตัวที่สีขาวๆค่ะ
เออ อันนี้เขาชื่ออะไรนะบัลลังก์เงินค่ะ
บัลลังก์เงิน
ใช่ค่ะ
บัลลังก์เงินเท่าไหร่คะ
บัลลังก์เงินบัลลังก์เงิน690 บาทค่ะ
690 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ค่ะที่เป็นนี่สีนี้สีนี้
อ๋ออันนั้นลืมชื่อค่ะไม่รู้เขาชื่อ
ลืมชื่ออ๋อเขาไม่มีชื่อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะต้นนี้
อันนี้ลืมชื่อนี่650 บาทค่ะ
650 บาทสวยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไก่สุดสงวนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไก่สุดสงวนเท่าไหร่คะ
อันนี้500ค่ะ
ไก่สุดสงวน 500ต้นใหญ่มาก
ถ้าไก่แก้วตัวงาม350 บาทค่ะ
ถ้าไก่ตัวงามมีไก่ตัวงาม
ใช่ค่ะกัดสีแล้ว
มีไก่ฝรั่งด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไหนไก่ฝรั่งเรา
นี่ค่ะ
<laughs> มีไก่ฝรั่งด้วย
<laughs> มีไก่ฝรั่งด้วยค่ะ
มีไก่ฝรั่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้อยากบอกว่าถ้ามาหน้าสวนอยากให้มาหน้าสวน
อยากให้มาหน้าสวน
<laughs> ราคาพิเศษค่ะ
ราคาพิเศษ
ใช่ค่ะ
ไปต่อแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็บางใหญ่ค่ะ บางใหญ่นี่2,500ค่ะ
สวยมาก
ไซส์ตั้งแม่ไซส์ใหญ่แล้วค่ะ
สวยมากสวยมากค่ะบางใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็บางใหญ่ค่ะ2,500เหมือนกันค่ะ
แต่สีเขาจะไม่เหมือนกันเนาะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน
ใช่ค่ะคือเขาจะเหมือนเขาจะมีสองหน้าค่ะจะมีหน้าสีชมพูหน้าสีขาวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้แก้วมรกต
แก้วมรกตอ๋อนี่
ใช่ค่ะที่มาที่อยู่ตู้แม่พันธุ์ก็มีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่พันธุ์เนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่คะ
นี่แก้วมรกตอันนี้650 บาทค่ะ
650 บาทสวยค่ะ
ต่อรองราคาได้นะคะ
แล้วก็จะมีนี่ด้วย
ได้ค่ะอันนี้มัคควานรังสรรค์
มัคควานเท่าไหร่คะต้นนี้
ใช่ค่ะ มัคควานรังสรรค์1,400ค่ะ
1,400 บาทสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นบอนนี้นะคะสีเขียว
อันเนี้ยเขาเป็นลูกไม้ค่ะแม่เขาเป็นทาสบางแก้วค่ะ
แม่เป็นทาสฟางแก้วเป็นลูกไม้
ใช่ ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
เออ ต้นนี้อยู่ที่1,000ค่ะ
1,000สวยมากเลยนะแล้วก็มีต้นไหนอีกคะที่ว่าน่าสนใจนี่สีนี้ค่ะสีนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเป็นไม้เมล็ดเหมือนกันค่ะ
ไม้เมล็ดเหมือนกันโอ้ยมีความสวยมาก
ใช่ค่ะ ถ้าตอนแรกเขาก็อันนี้ค่ะเพิ่งตัดใบเขาทิ้งไป <laughs> เพราะว่าอยากให้ฟอร์มเขามันสวย
ค่ะ
ใช่
ก็คือตัดไล่ฟอร์ม
ใช่
ตัดไล่ฟอร์มเพื่อให้ฟอร์มสวยขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ต้นนี้แล้วต้นนี้
อันนี้หนุมานอมพลับพลาอันนี้เหมือนเขาทิ้งใบ
ทิ้งใบ
ใช่ค่ะเลี้ยงหัว
แล้วอย่างต้นที่ต้นตัวที่ติดกัน
อัน อันนี้ก็ไม้เมล็ดค่ะ
เป็นไม้เมล็ดเหมือนกัน
ตอนแรกเขาเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เขาสีชมพูสวยแล้ว
ค่ะ อ๋อสวยมากเลยนะน่าสนใจมากแล้วก็มีที่เป็นสีนี้ค่ะสีนี้
ใช่ 650 อันไหน
นี่
อันนั้นไก่เหมือนกันค่ะไก่มเหสวน
ไก่ ไก่มเหสวนไก่มเหสวนเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ เออจะปล่อยต้นลูก700ค่ะ
ปล่อยต้นลูกเนาะ700 ไก่มเหสวนมีต้นลูกต้นนี้เนาะต้นนี้ 700 บาทนะคะนี่สวยมากเลยสวยมากนะคะมีแต่แบบไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแม่พันธุ์นะคะ
ค่ะดูไม้เมล็ดก่อนไหมคะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ดวงอัมพรค่ะแต่อันนี้เอาไว้ตั้งแม่พันธุ์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ รอกะว่าจะรอเอาดอกเขาอะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้
ใช่ค่ะ แต่สวยมากค่ะ
มีด่างด้วยเนาะ
ฟอร์มใหญ่ ใช่ค่ะเขามีเปิดเปิดสีเปิดเปิดอันนี้ก็จะเก็บไว้ตั้งฟอร์มแบบนี้เหมือนกันค่ะ
แล้วมีวิธีการเลือกพวกลูกไม้ยังไงคะ
เออที่จริงก็คือเลือกที่ตัวเองชอบก่อนเลยค่ะ
ชอบเลือกที่ชอบเลย
ใช่ค่ะแล้วค่อยเอามาเลี้ยงให้เขาฟอร์มใหญ่อะค่ะรอเอาดอกเขา
แล้ว อย่างพวกนี้นี่ขายไหมคะหรือว่าเป็น
เออฝั่งนี้เก็บไว้ตั้งแม่ค่ะมันก็จะมีที่
ที่อยู่ฝั่งนี้อ๋อ
ใช่ค่ะที่บอกไปตอนแรกค่ะ
อันนี้คือเป็นไซส์ตั้งแม่อ๋อเป็นแบบว่าที่เราเก็บไว้ตั้งแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกไม้ก็จะอยู่ด้านนู้นสามารถโอ้มีฝั่ง
ใช่ ใช่ค่ะมันมีสวยเยอะเยอะมากเลยค่ะ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตรงนี้
อันนี้วันศุกร์ค่ะ
อ่ะอันนี้ใช่ไหมคะตัวนี้นี่คือวันศุกร์
ใช่ ใช่ค่ะ
สวยนะแล้วก็มีตัวนี้
อืม อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
มีลูกไม้ตัวนี้สวยมาก
ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
<laughs>
นะคะแล้วก็มี
อันนี้ก็ลูกไม้ฝั่งนี้แล้วก็ลูกไม้เหมือนกัน
ค่ะ เลยเนี่ยนี่ก็มาอีกตู้หนึ่งนะคะ
อันนี้ก็เป็นบางใหญ่เหมือนกันค่ะ
บางใหญ่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ค่ะอันนี้หน้าเขาสีชมพูเลย
สวยมากสวยมากเลี้ยงได้สวยมากค่ะ
ใช่ อือฮึ
นะน้องเป็นน้องเพียงหนึ่งเลี้ยงบอนเองอยู่ทุกวันด้วย
ใช่ค่ะอยู่ทุกวันอยู่
อยู่ทุกวัน
อันนี้ก็จะเป็นเมืองสุรินทร์ค่ะอันนี้เป็นตับจังหวัดค่ะ
นี่นะคะเมืองสุรินทร์
เมืองเขาจะมีเมืองสุรินทร์แดงสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ มี อันนี้ก็อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านค่ะเขาด่างน้อย <laughs> ใช่
เศรษฐีพันล้าน ด่างน้อยนะคะนี่เป็นเศรษฐีพันล้าน
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ก็เป็นดวงอัมพรค่ะ
ค่ะดวงอัมพร
ใช่ค่ะ
สวยมาก
<laughs> แล้วก็มีขุมทองค่ะ
มีขุมทองขุมทองก็สวยนะคะ
ขุมทองหน้าชมพูใช่ค่ะ
โอ้สีแบบว่าสีสันสุดยอดมาก
<laughs>
ว้าว เลี้ยงได้สวยมากๆนะโดยที่แบบว่า <laughs> ไม่มีปุ๋ยเลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลย
ใช่ค่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือแค่ใบกัมปูเขาสารอาหารเขาก็ครบแล้ว <laughs> ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นองคุลิมานค่ะ
ค่ะ องคุลิมานโอ้ดูสีสิ
ใช่ จะชอบสายสายนี้ค่ะ <laughs> ชอบี
ใสชอบใสชอบส
ใช่ค่ะสี
dark dark หน่อย
dark dark ชอบสาย dark ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกไม้
เลี้ยงลูกไม้ได้แบบใหญ่แล้วก็สวยคือเลือก
<laughs> เนี่ยมันก็เริ่มเลี้ยงมาจากแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็มาอันนี้ฟอร์ม
อย่างถ้าเกิดฟอร์มอย่างนี้เราอยู่ประมาณกี่เดือนคะอย่าง
อันนี้6 เดือนขึ้นนะคะ
6 เดือนขึ้น
ใช่ค่ะ
สวยมากอย่างต้นนี้
อันนี้ก็องค์หญิงเตือนตาเตือนใจค่ะ
อันนี้คือ
องค์หญิงเตือนตาเตือนใจค่ะ
องค์หญิงเตือนตาเตือนใจเต็มฟอร์มนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือใบนิ่งแล้วค่ะคือใบล่าสุดแล้ว
หูยแบบ
อันนี้เหมือนใบเขาใสๆเลยอะค่ะ
ใบใสมากนะคะขออนุญาตแตะนิดนึง
ใช่ <laughs> ได้ค่ะ ใบใสๆเลยค่ะ
นี่นะโอ้สวยมากทุกคน
ใช่
ขออนุญาตแตะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ทูโทนค่ะ
<laughs> ทูโทน
ค่ะ
สวย
อันนี้ก็เป็นลูกรักของแฟนเขาเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะลูกรักเขา <laughs> ใช่
<laughs> ลูกไม้ทูโทนนะคะลูกรักเลยนะลูกรักนะ อีกหนึ่งต้นนะคะแล้วก็มีอันนี้ก็มีฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตู้นี้เป็นตู
ตู้แม่พันธุ์ค่ะ
้แม่พันธุ์นะคะไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ
ใช่ <laughs> อันนี้คือเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ
เจ้าฟ้ากุ้ง
ใช่ค่ะ
บอนสีเจ้าฟ้ากุ้ง
ใช่ค่ะ
โอ้ เป็นบอนโบราณนะคะ
ใช่ค่ะเป็นคนยังเหมือนบางคนเขาก็ไม่ค่อยรู้จัก <laughs> ใช่
ค่ะใช่ใช่เพราะว่าไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เขาจะเป็นเงินแสน
อ๋อนี่เงินแสน
ใช่ค่ะที่
โอ้นี่คือบอนสีเงินแสน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เยอะๆนี้ก็เป็นหนุมานออกศึกค่ะ
หนุมานออกศึกเยอะมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะมีฝั่งนู้นด้วยค่ะ
โหสีแบบว่า
อันนี้ก็หนุมานจองถนน
หนุมานจองถนน
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวขอ
อันนี้จองถนน
เดี๋ยวเราดูนะคะนี่คือหนุมานจองถนนค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ จองถนน
แล้วก็ข้างๆก็ติงเสียเหลียงค่ะ
ติงเสเหลียงค่ะนี
ใช่ค่ะ <laughs>
่ นะคะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้สวยมากต้นนี้แบบว่าสวยจริงๆสวยมากๆเลยเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สีแบบสวยสุด
อันนี้เป็นเทพธิดาค่ะ เทพธิดาพอเขากัดฟอร์มเต็มเขาจะสีชมพูอันนี้ทั้งใบเลยค่ะเขาจะมีเหลือขอบเขียวนิดหน่อยค่ะ
ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้สวยมาก
อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นเรือนหลวง
นี่คือบอนสีเรือนหลวง
ว่า ใช่ค่ะ
ที่สวนมีขาย
มีค่ะ
มีต้นลูกขาย
มีค่ะ
ไม่เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
650 บาท
650 บาทนะคะเรือนหลวงนี่กัดสีเต็มแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้คือสีกัดเต็มแล้วค่ะ สีสดมาก
สวยมาก
อันนี้ก็จะเป็นยอดมงกุฎค่ะ อันนี้ ยอดมงกุฎเขาจะเป็นบอนที่แผงง่ายมากค่ะเขาจะมีหลายหน้า <laughs> อันนี้คือเขาจะแผงเป็นแผงแดงค่ะ
อ๋อ แผลงแดง
ใช่ค่ะมันแดงอย่างเดียวเลยต้นนี้
ค่ะโอ้นี่คือแผลงแดงยอดมงกุฎแผลงแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกเขาก็ ฟอร์มสีแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดปกติเขาจะเป็นอย่างนี้
เออมันจะมียอดมงกุฎด่างด้วยอะค่ะ
นะคะ อ๋อมีด่างด้วย
แต่ว่าด่างตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
ด่างไม่เหลือแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่คือเป็นยอดมงกุฎจากตรงนี้ก็คือเขาแผลงแดงด้วย
ใช่ค่ะเหมือนอันนี้เหมือนเขาจะเหมือนต้นนี้
อ๋อ อย่างต้นนี้ขายไหมคะ
<laughs> ขายค่ะตอนนี้ 1,200 บาทค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ โอ้ 1,200 บาทไซส์ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใหญ่แล้ว <laughs> ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะ
ใหญ่แล้ว สวยมากนะคะยอดมงกุฎเนาะ
ใช่ ค่ะ ไปก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้สุดปรารถนาค่ะ
ต้นนี้คือ
สุดปรารถนา
บอนสีสุดปรารถนา
มีต้นลูกขาย700ค่ะ
มีต้นลูกด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือต้นที่แบบ กัดแล้ว
ใช่ค่ะกัดเต็มแล้วค่ะ
สุดปรารถนาค่ะสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วต้นนี้
อันนี้หยาดฝนผู้ใหญ่โชติค่ะ
หยาดฝนผู้ใหญ่โชติ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตัวนี้นี่เล่บอนสี ต้นนี้เนี่ยเลี้ยงเข้ามานานไหมคะ
เออถ้าฟอร์มที่แบบว่าจนได้ผ่าหัวก็คือ6 เดือนขึ้นไปค่ะแต่ต้นนี้ประมาณ8
หก นี่8 เดือนแต่หมายถึงว่าต้นนี้ผ่าหัวไปแล้ว
ใช่ ผ่าไปแล้วค่ะตอน
ผ่าแล้วด้วยอ๋อมีต้นลูกไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งต้นลูกตอนนี้ยังไม่ได้ เออเพิ่งผ่าไปอะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่โต
ใช่
อ่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ต่อ
แก้วมังกร
แก้วมังกร
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นบอนที่ชอบมากเหมือนกันสี dark dark นี่คือใช่ค่ะ
สี dark
แก้วมังกร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
บอนสีแก้วมังกร
อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ
นี่นะคะสตรอเบอรี่สตาร์
ใช่ค่ะ
หวาน
อันนี้ก็สมประสงค์ค่ะจะเป็นเขาจะเป็นบอนใบกลมหวานหวาน
นี่บอนใบกลมเขาออกสีพาสเทลมากเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สวยมากนะคะนี่คือบอนสีสมประสงค์เป็นใบกลมเหรอคะแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อัน
ค่ะ
อันนี้ก็สมประสงค์แต่อันนี้เขาหน้าเขาจะไม่ค่อยหวานเท่าต้นนั้นแต่ใบใหม่เดี๋ยวเขาก็น่าจะสีชมพูเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะค่ะบอนสีสมประสงค์
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างแบบนี้คือใบอะไรคะ
อันนั้นลูกไม้อันนี้คือใบยาวค่ะ
ใบยาว
ก็คือเขาฉีกถึงสะดือเขาเรียกใบยาว
อ๋อถ้าฉีกถึงสะดือคือใบยาวแต่ถ้าไม่ถึงสะดือ
ใช่ค่ะถ้าแบบ ถ้าคืออันนี้ถ้าเป็น ทรงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือบอนใบกลมถ้าใบไทยถ้า
ค่ะ ถ้าใบไทย
ถ้าใบไทยเนี่ยค่ะแบบนี้เขาเรียกใบไทย
แบบนี้คือเรียกว่าไทย
ใช่ค่ะที่เขาไม่ฉีกถึงสะดือค่ะอัน
ไม่ฉีกถึงสะดือ
ใช่ค่ะเรียกใบไทย
อ๋อแต่ว่าใบไทยก็คืออันนี้เขาจะมีแหลมแหลมก็เลยเป็นใบไทย
ใช่ค่ะแหลม ใช่ค่ะ
แล้วอย่างแบบนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ใบไทยค่ะ
อ๋อแบบนี้ก็ใบไทย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็ใบไทยเหมือนกัน
ถ้าใบยาวคือฉีกถึงสะดือ
ค่ะ
ไม่ว่าจะฉีกไม่ว่าจะอันไหนก็คือเรียกใบยาวหมดเลย
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นใบกลมก็คือจะเป็นลักษณะกลมแต่ว่า
ใช่ค่ะทรง
จะฉีกไม่ถึงสะดือ
อันนี้ก็คือลักษณะทรงเขา
ทรง
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะนะแล้วก็มาที่ต้นนี้
นั้นหงสุวรรณค่ะ
หงสุวรรณอย่างหงสุวรรณนี่ก็เป็นใบอะไรคะ
อันนี้หงสุวรรณนี่น่าจะเป็นใบยาวค่ะ
ใบยาว
ใช่ค่ะ
แหมหงสุวรรณนะคะสวยนะใหญ่มาก เลี้ยงได้แบบฟอร์มใหญ่มากต้นนี้ค่ะใหญ่ที่สุด
อันนี้ ทกลพระเกียรติค่ะ
ทกลพระเกียรติใบใหญ่มากทกลพระเกียรตินี้ก็เป็นใบอะไรคะ
ใช่ อันนี้อันนี้ใบไทยค่ะ
มี ใบไทย
ใช่ค่ะ
มีเนื้อเนาะมีเนื้อตรงนี้มาถึงสะดือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะตะกลพระเกียรติ
อันนี้แก้วมรกตค่ะ
ต้นอันนี้เป็นบอนสีแก้วมรกตมีลูกขายใช่ไหมคะ
มีค่ะ
แก้วมรกตนี่ลูกเท่าไหร่คะ
มี 650 บาท
650นะคะ นี่นะคะมีแก้วมรกตบอนสีแก้วมรกตค่ะ สวยมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีต้นนี้ด้วยใช่ไหมคะนี
ใช่ค่ะอัน่นี้เพิ่งผสมเกสรไปค่ะ
ที่แบบว่า เดี๋ยวเรามาดูที่ผสมเกสรกัน
ได้ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คืออันนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะอันนี้กำลังผสมเกสรเขาอยู่ค่ะเพิ่งผสมไปได้2
ค่ะ
วัน คือบอนสีอะค่ะ เกสรนะคะ
ค่ะ
หนึ่งดอกเขาจะมีตัวผู้ตัวเมียในดอกเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ข้างบนนี้เขาเรียกตัวผู้ค่ะข้างล่างนี่เขาเรียกตัวเมียค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเมียจะบานเกสรตัวเมียจะบานก่อนตัวผู้1 วันค่ะเหมือนอย่างเช่นส่วนใหญ่เขาจะผสมข้ามดอก เพราะว่ามันบานไม่พร้อมกันนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะพอเขาถึงเวลาที่เขาพร้อมผสมก็คือเขาจะมีกลิ่นหอมของดอกค่ะกลิ่นเขาจะคล้ายเหมือนเกสรดอกบัวค่ะ
คล้ายๆดอกบัว
ใช่ค่ะวันแรกก็คือเรามีผสมเกสรสำรองอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็สามารถเอามาป้ายการเก็บเกสรก็คือเก็บในตู้เย็น
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ นี่พอว่าถึงเวลาผสมใช่ไหมคะแล้วก็เอามาป้ายแล้วก็กรี
ค่ะ
ดข้างนอกเขาอะค่ะออก
กรีดนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวพอเขาโตเขาจะกระปกนี่เขาจะใหญ่ขึ้นนะคะเขาจะเป็นกลมๆเลยค่ะ
อ๋อตรงสีขาวๆ
แล้วตรงนี้เขาก็จะบานออกค่ะเราก็กรีดออก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราต้องกรีดตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือใช้พวกการป้าย ใช้เกสรตัวผู้อีกต้นหนึ่งอะค่ะมาป้ายของตัวเมีย
ค่ะ อ๋อหมายความว่าเราก็ต้อง มีอยู่แล้วเกสรของอีกต้นหนึ่งอยู่แล้วถึงมาทำแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ ถ้ามันจะมีแบบผสมในต้นเดียวกันแต่การผสมในต้นเดียวกันก็คือมันก็จะยากกว่า
ค่ะ
<laughs> นิดหนึ่งค่ะเพราะว่าเกสรมันจะบานไม่พร้อมกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้าตัวเมียบานวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราต้องรอตัวผู้พรุ่งนี้ เราก็ต้องเก็บเกสรตัวผู้ก่อนใช่ไหมคะตัวเมียคือเขาจะมีเมือกเหนียวเหนียวคือเขาจะผสมเหมือนเขาการเกสรไว้แล้วค่ะเราก็ต้องใช้เหมือน cotton bud อะค่ะ
ค่ะ
เอาเมือกเหนียวเหนียวเขาออกก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัวผู้ในตัวเดียวกันนะคะผสมแต่ถ้าเลยนั้นแล้วก็คือผสมไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เหมือนคือแบบเวลาเขามีแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
<laughs> วันถึง2 วันนะคะ
ยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วโหแล้ว
ก็คือต้องรอถ้าอยากได้ดอกจริงๆก็คือต้องรอส่อง
ค่ะแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
คือถ้าอย่างตัวนี้นี่คือกว่าจะผสมได้นี่ยากไหมคะการผสม
เออถ้ากว่าจะผสมไม่ยากนะคะแต่กว่าจะรู้ว่าเขาติดไหมก็คือ1
ค่ะ
อาทิตย์ค่ะถ้าเขาไม่ติดก็คือเขาจะฝ่อแล้วก็ อันนี้ไปเลยค่ะเน่าเหมือนเน่าไปเลย
อ๋อ
ถ้าเขาติดก็คือ1 เดือน
ค่ะ
ฝักเขาจะแตก แล้วเราพร้อมที่จะเอาไปเพาะพันธุ์ต่อขยายพันธุ์ได้เลย
แล้วถ้าแบบกรณีเขาฝ่ออย่างเงี้ยเราทำไงต้องตัดทิ้งไหมคะ
ใช่ค่ะมันคือมันไม่ติดแล้วค่ะ
ค่ะพอไม่ติดก็คือต้องตัดทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ
อายุยังน้อยมากยังเด็กอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
คือทำไมถึงมาทำสวนบอนสี
ตอนแรกก็คือชอบ ชอบก่อนเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกชอบเป็นคนที่ชอบตอนแรกซื้อแค่อีเหนากับเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะก็เลยเพิ่งรู้ว่าโอ้เขามีหลากหลายสายพันธุ์มากมันมีหลากหลายสีอะค่ะใช่ค่ะก็เลยเริ่มเก็บมาเรื่อยๆจากแค่สองตู้ตอนนี้ก็ <laughs> หลายตู้แล้ว
แล้วทีนี้ถ้าอย่างตอนแรกที่เริ่มเนี่ยค่ะการ
<laughs> ค่ะ
ลงทุนเนี่ยเยอะมากไหมคะ
เออลงทุนเหรอคะ ช่วงแรกก็เยอะอยู่ค่ะในจะตู้อีกค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือทำเองหมดเลย
อันนี้แฟนเป็นคนทำตู้
อ๋อนี่คือแบบแล้วทั้งครอบครัวคือเป็นช่วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะหมด
อืมมีความสุขไหมคะเวลาทำต้นไม้
<laughs> มากมากเลยค่ะ
เออนะมาจากความรักล้วนๆเลย
ใช่ค่ะมาจากความชอบล้วนๆเลย
ความชอบล้วนๆเลย
<laughs> ที่เริ่มมาค่ะ
แล้วก็ไม้มีแต่สวยๆด้วย
อืมค่ะ
แล้วก็ที่สวนนี่ก็คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยด้วย
ไม่ใช้ปุ๋ยเลยค่ะ
ไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นออสโมโคสหรือว่าอะไรก็ตาม
ใช่ค่ะ ไม่ใช้ ใช่ค่ะ
ใช้อยู่อย่างเดียวก็คือเป็น
ก้ามปูหมักค่ะ
ใบก้ามปูหมัก
ใช่ค่ะ
นะเป็นแล้วก็สวยมากๆเหมือนที่เราเห็นวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่
นะแล้วก็ ถ้าคนที่อยากฝากอะไรถึงคนที่ชอบบอนสีกันไหมคะลองฝากชวนเชิญชวนมาแบบลอง
โอ้
ทำไมถึงตัวเองถึงมาชอบบอนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออคือถ้าคน แค่ลองชอบแค่ต้นเดียวค่ะแค่ลองแค่ต้นเดียวแล้วจะไม่มีต้นเดียวอีกเลย <laughs> อันนี้ อืมค่ะ
ค่ะนะก็ขอบคุณนะคะนะวันนี้ก็แบบว่าสวนเยอะมากแล้วก็เรียกว่าคือแบบไม้เยอะจริงๆนะคะแล้วก็สวยมากพิกัดก็อยู่ที่จังหวัด
ค่ะ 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 บ้านบุญนเยิงตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ